สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับสู่ Infinite Soul Tarot by Siri พรหมยานะคะ วันนี้เราจะมาเล่นหัวข้อ Random ในหัวข้อรอยยิ้มของคุณจะนำความสุขความสมหวังใดมาให้คุณนะคะ Random วันนี้นะคะเป็นของคนที่เกิดวันศุกร์นะคะ ก่อนที่เราจะไปรับชมคำทำนายกันนะคะ ก็วิดีโอนี้นะคะเป็นการดูแบบ general reading ไม่ได้เป็นการดูดวงของคนวันศุกร์ของบุคคลใดบุคคลหนึ่งนะคะ เพราะฉะนั้นก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะคะ แล้วก็รับชมรับฟังเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะคะ โอเคค่ะ ก่อนอื่นเลยนะคะ ขออนุญาตเช็คพลังงานของคนที่เกิดวันศุกร์ที่เข้ามาดูคลิปในวันนี้นะคะ ไพ่ที่ใช้ในวันนี้ก็เป็นไพ่พรหมยานนะคะ ขอทั้งหมดห้าใบนะคะ ขอดูพลังงานคนที่เกิดวันศุกร์ที่เข้ามาชมคลิปแรนดอมในวันนี้กันหน่อยนะคะ อ่า โอเคค่ะ ก็มาดูพลังงานกันนะคะ ก็เปิดไพ่ทั้งหมดห้าใบแล้วนะ คนที่เกิดวันศุกร์ที่เข้ามาชมคลิปในวันนี้นะคะ ก็ใครบางคนอาจจะเกิดเดือนกรกฎาคมนะคะ หรือว่าเกิดวันที่แปด วันที่สิบแปด วันที่สิบสองนะคะ วันที่สี่ วันที่ห้า หรือว่าวันที่หก หรือวันที่หนึ่งก็ได้นะคะ ก็จะเป็นพลังงานของ คนที่รู้สึกว่าช่วงนี้นะคะใน หนึ่งถึงสาม เดือนนี้อาจจะอยู่ในสถานการณ์ที่กลืนไม่เข้าคายไม่ออกนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องส่วนตัวหรือว่าเรื่องหน้าที่การงานนะ ที่คุณอาจจะตกอยู่ในสถานการณ์ที่ถูกบีบบังคับให้ต้องเลือกทางใดทางหนึ่งนะคะ หรือว่ามีความรู้สึกแบบ เอ่อไม่เป็นตัวของตัวเองนะ อยู่ไปก็มีความรู้สึกว่ากดดันนะคะ อาจจะเป็นความรู้สึกอย่างที่บอกนะ ในหน้าที่การงานหรือว่าความสัมพันธ์ใดๆนะคะ หรือสถานการณ์ใดที่คุณต้องพบเจอในช่วงนี้นะ เพราะฉะนั้นพลังงานของคนที่เกิดวันศุกร์นะคะ ก็อยากจะแนะนำว่าให้คุณเนี่ย คิดดีทำดีนะคะ ในช่วงนี้นะ ถ้าคุณคิดดีผลของการกระทำดีนะคะ มันก็จะช่วยให้คุณเนี่ยผ่านพ้นพยันตรายหรือว่าเอาชนะอุปสรรคต่างๆไปได้นะคะ แต่ว่าถ้าคุณน่ะคิดดีทำ คิดไม่ดีทำไม่ดีเนี่ย มันก็อาจจะทำให้สถานการณ์เนี่ยยิ่งแย่ลงนะคะ ช่วงนี้อยากจะให้ ใส่ใจนะคะ หรือว่าหันกลับมาดูแลนะคะ จิตใจของตัวเองนะ อาจจะเป็นการ เริ่มนะคะฝึกนั่งสมาธิสวดมนต์หรือว่ามีการช่วยเหลือสังคมหรือว่าช่วยเหลือผู้อื่นนะคะการอยู่การกินของคนที่เกิดวันศุกร์ที่เข้ามาดูคลิปนี้ก็ไม่ได้ยากลำบากอะไรนะคะใครบางคนอาจจะมีเกณฑ์ในการได้รับข่าวดีในช่วงนี้นะอาจจะมีการสังสรรค์มีงานสังสรรค์มีงานแต่งงานหรือคุณมีโอกาสได้ไปงาน งานบวชงานแต่งงานงานที่เป็นการกุศลต่างๆที่มันให้ความรู้สึกถึงการสังสรรค์นะคะอาจจะเป็นปาร์ตี้เล็กๆอะไรแบบนี้ก็ได้นะคะให้ความรู้สึกถึง ใครบางคนที่กำลังรอคอยข่าวดีอยู่คุณมีเกณฑ์ที่กำลังจะได้รับข่าวดีนะคะแล้วก็ช่วงนี้ อยากอย่างที่บอกอะค่ะอยากให้ ถ้ามีโอกาสอะปฏิบัติธรรมนะคะอาจจะเป็นทำที่บ้านก็ได้นะหมายถึงว่าปฏิบัติธรรมนี่หมายถึงคุณอาจจะอย่างที่บอกอะค่ะนั่งสมาธิสวดมนต์หรือว่ามีการภาวนาเล็กๆน้อยๆระหว่างวันนะคะหรือว่าถ้ามีเวลาว่างเล็กๆน้อยๆก็ยังดีนะคะให้ความรู้สึกถึง <coughs> ใครบางคนเนี่ยอาจจะมีผู้ใหญ่อาจจะได้เกี่ยวข้องกับผู้ใหญ่นะคะอาจจะมีผู้ใหญ่สนับสนุนในช่วงนี้นะคะเพราะฉะนั้นก็เป็นพลังงานที่ <coughs> พลังงานที่ดีนะคะแต่ช่วงแรกเนี่ยอาจจะอย่างที่บอกอาจจะตกอยู่ในสถานการณ์ที่กลืนไม่เข้าคายไม่ออกหรืออยู่ในสถานการณ์ที่คุณรู้สึกว่าอึดอัดนะแต่ว่าให้ผูกมิตรกับผู้ใหญ่ไว้นะคะผู้ใหญ่อาจจะให้คุณนะช่วงนี้นะ แล้วก็มีโอกาสก็อยากให้ ปฏิบัติธรรมทำสมาธิสวดมนต์นะคะหรือว่าทำอะไรก็ได้ที่ทำให้จิตใจคุณรู้สึกสงบอะค่ะช่วงนี้นะ คนที่เกิดวันศุกร์ช่วงนี้ใครบางคนนะคะอาจจะมีการเริ่มต้นทำสิ่งใดสิ่งหนึ่งนะหรือว่ามีการเริ่มต้นออกเดินทางไปที่ใดที่หนึ่งนะคะที่คุณอยากจะไปมานานแล้วหรือว่าเริ่มต้นธุรกิจต่างๆที่คุณตั้งใจรอแล้วก็อยากจะเริ่มต้นนะคะช่วงนี้ก็อาจจะมีการเริ่มต้นใหม่ๆเกิดขึ้นนะสำหรับคนที่เกิดวันศุกร์ที่ผ่านเข้ามาดูคลิปนี้นะคะ คนเปิดเกิดปีมะเมียก็ได้นะคะเนี่ย แล้วก็ช่วงนี้ให้ความรู้สึกถึงคนวันศุกร์ที่อาจจะต้องทำงาน วุ่นอยู่กับการทำงานนะคะอยู่กับการสร้างเนื้อสร้างตัวอยู่กับการทำมาหากินอยู่กับการ ที่จะต้องพัฒนาชีวิตของตัวเองให้เกิดความมั่นคงมากขึ้นนะคะใครบางคนอาจจะ ซื้อบ้านใหม่หรือว่าตกแต่งบ้านใหม่หรือว่าซื้อเฟอร์นิเจอร์ใหม่เข้าบ้านก็ได้นะคะหรือใครบางคนอาจจะมีความคิดอยากจะลงทุนเกี่ยวกับอสังหาริมทรัพย์เกี่ยวกับบ้านนะคะหรือว่า รีโนเวทบ้านอะไรแบบนี้ก็ได้นะคะก็ให้ความรู้สึกถึงการ ทำอะไรใหม่ๆนะช่วงนี้นะ อาจจะเป็นพลังงานและความรู้สึกที่ช่วงนี้อาจจะมีอารมณ์ที่ขึ้นๆลงๆอาจจะมีอารมณ์แปรปรวนบ้างเล็กน้อยนะคะเพราะฉะนั้นก็อากาศร้อนเนาะเข้าเดือนเมษายนกันแล้วนะคะก็ไม่ว่าคุณจะเอ่ออยู่ในสถานการณ์ที่คับขันอย่างไรเช่นไรนะคะก็เข้าใจได้เนาะอารมณ์แปรปรวนทุกคนก็มีได้นะคะแต่ว่าคุณเนี่ยก็ สามารถ manage อารมณ์ตัวเองได้นะ ถ้าคุณอย่างที่บอกอะค่ะ หันมาปฏิบัติธรรมหรือว่าระหว่างวันมีมีเวลาเล็กๆน้อยๆห้านาทีสิบนาทีก็หันมาอยู่กับตัวเองอะค่ะ หมายถึงว่าหันมาดูจิตใจตัวเองภายในนะ บางทีถ้าเรารับสถานการณ์หรือว่ารับสิ่งต่างๆรอบด้านนะคะ ตาหูจมูกลิ้นกายใจที่เราจะต้องเอาไปสัมผัสในระหว่างวันเนี่ย อาจจะเกิดความไม่สบายใจนะ เห็นอะไรก็อาจจะไม่ชอบ ได้ยินอะไรก็อาจจะไม่ชอบนะคะ หรือว่าใครมาทำอะไรให้ไม่สบายใจช่วงนี้ก็อาจจะรู้สึกว่าใจร้อนนิดนึงนะคะ เพราะฉะนั้นก็คนวันศุกร์ที่เข้ามาดูคลิปนี้ก็อยากจะให้ใจเย็นๆนิดนึงนะคะ ช่วงนี้ก็อย่างที่บอกนะ เป็นช่วงที่ต้องตั้งหน้าตั้งตาทำมาหากินนะคะ ใครบางคนเนี่ยออกจากบ้านตั้งแต่เช้าเลยนะ ไปทำงานตอนเย็นก็กลับบ้านเป็นแบบนี้ทุกๆวันนะคะ เป็นกิจวัตรประจำวันที่คุณจะต้องตื่นขึ้นมาแต่เช้าอะออกไปทำมาหากินเพื่อความอยู่รอด เพื่อความมั่นคงในครอบครัวของคุณนะคะ ก็อย่างที่บอกให้ความรู้สึกถึงคนที่ เสมอต้นเสมอปลายอะ ช่วงนี้จะเน้นเรื่องการทำมาหากินเรื่องความมั่งคั่งมั่นคงกับชีวิตของตัวเองนะคะ มีการเริ่มต้นใหม่งานใหม่ทำอะไรใหม่ๆสักอย่างนะ แต่ว่าความเป็นอยู่โดยทั่วไปนะคะคุณก็ไม่ได้ลำบากอะไรนะ คุณก็มีอยู่มีกินนะคะ หรือว่าถ้าใครบางคนเนี่ย อยู่ในครอบครัวที่ใหญ่อะไรแบบนี้ค่ะ ก็มีการ support จากครอบครัวของคุณนะ หรือว่าถ้าคุณดูแลตัวเองเนี่ย ความเป็นอยู่ของคุณก็ไม่ได้ลำบากอะไรนะคะ ก็อยู่ดีกินดี ใครบางคนอาจจะอยู่ในสายธุรกิจของการทำการเกษตรนะคะ อะไรแบบนี้ก็ได้นะ ความเป็นอยู่ก็ดีนะคะ เพราะฉะนั้นก็ที่อยู่อาศัยณปัจจุบันก็ถือว่าใช้ได้ทีเดียวเลยนะคะ ก็ใครบางคนที่ทำพวกการเกษตรอยู่อะไรแบบนี้ค่ะ ก็อยู่ในช่วงที่ ขาขึ้นเลยทีเดียวนะ เพราะฉะนั้นก็ให้พลังงานของการทำงานทุกๆวันค่ะ เพื่อความมั่งคั่งมั่นคงของคุณ เพื่อครอบครัวของคุณนะ ขออีกห้าใบนะคะ รอยยิ้มของคุณจะนำความสุขสมหวังใดมาให้คุณก็ พลังงานของคนที่เข้ามาดูวันนี้นะคะ คนที่เกิดวันศุกร์เนาะ รอยยิ้มของคุณเนี่ยก็เหมือนกับมีความรู้สึกว่าคุณคุณมีความสุขที่คุณได้ทำงานนะคะ คุณมีความสุขที่ได้สร้างความมั่นมั่นคงมั่งคั่งให้กับตัวคุณเองนะคะ อาจจะมีการเริ่มต้นใหม่ทำสิ่งต่างๆ แล้วตัวคุณเนี่ยก็ ไพ่ขึ้นมาเนี่ยไม่ได้มีความเครียดอะไรมากนะ อาจจะมีแค่อารมณ์แปรปรวนนะคะ อาจจะมีอารมณ์ที่มันไม่อยู่กับร่องกับรอยนะ ช่วงนี้ก็ถือเป็นธรรมดานะคะ เพราะว่าเรื่องอารมณ์เนี่ยมันเกิดขึ้นได้กับทุกคนอยู่แล้ว ไม่ใช่เฉพาะคนที่เกิดวันศุกร์เนาะ มันเกิดขึ้นได้ตลอดในชีวิตประจำวันของเราอะค่ะ เพียงแต่ว่า มันอาจจะอยู่ในช่วงช่วงนี้ไพ่ที่กังวลใบเดียวก็คือใบนี้ ถ้าคุณอยู่ในภาวะที่ ต้องจำยอมอะไรสักอย่างหรือว่าอึดอัดหาทางออกให้ตัวเองไม่ได้เนี่ยก็อยากให้อย่างที่บอกอะค่ะการปฏิบัติธรรมก็จะช่วยได้นะเพราะว่ามันจะทำให้เราเนี่ยเห็นสิ่งต่างๆตามความเป็นจริงนะคะอย่างการนั่งสมาธิเนี่ยมันช่วยได้จริงๆค่ะมันอาจจะฟังดูน่าเบื่อนะแต่พอเรา ลองนั่งสมาธิแล้วไม่เอาจิตใจของเราอะค่ะไปสอดส่องภายนอกมากเกินไปอย่างเงี้ยเรามีเวลาที่จะได้หัวสมองของเราเนี่ยได้พักผ่อนจิตใจของเราได้หยุดคิดหัวสมองของเราได้หยุดคิดนะคะเดี๋ยวสักพักหนึ่งอะปัญญามันก็จะเกิดนะอันนี้คือประสบการณ์ส่วนตัวนะคะแล้วก็คิดว่ามันมีประโยชน์มากๆกับทุกเพศทุกวัยนะคะเพราะฉะนั้นการแก้ปัญหาที่ดีที่สุดเนี่ยอย่างที่บอกบางครั้ง ถ้าเราหาเวลาเงียบๆอะค่ะอยู่คนเดียวทำสมาธิอะบางที กระบวนการการแก้ไขหรือว่าไอเดียต่างๆสติปัญญาต่างๆมันจะเกิดขึ้นแล้วมันก็ทำให้เราเนี่ยมองเห็นสิ่งต่างๆได้ง่ายขึ้นแล้วก็ชัดขึ้นนะคะ แต่พลังงานโดยรวมดีนะคะคนที่เข้ามาดูคลิปในวันนี้นะพลังงานก็เป็นของคนที่ทำมาหากินปกติอยู่แล้วอะค่ะ เรื่องความอึดอัดอะมันก็มีบ้างกับทุกคนนะคะ แต่ว่าความเป็นอยู่ของคุณไม่ได้ยากลำบากอะไรเลยนะคะแล้วในช่วงนี้มีเกณฑ์ที่จะมีโชคลาภจริงๆด้วยค่ะอย่างที่บอกอ่าถ้าคุณรองานรออะไรอยู่คุณอาจจะได้รับข่าวดีนะคะหรือว่าใครบางคนหมดหวังไปกับบางสิ่งบางอย่างแล้วคุณอาจจะได้การตอบรับมาแบบไม่ได้ตั้งใจด้วยนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยมีโอกาสเลยนะอ่าช่วงนี้เวลาที่คุณทำดีอะไรอะค่ะกรรมดีมันจะกลับมาตอบสนองคุณนะคะเพราะฉะนั้นไพ่สองใบนี้ยืนยันนะคะเกี่ยวกับ การทำดีการปฏิบัติดีแล้วสิ่งดีๆก็จะเข้ามาหาคุณนะคะเพราะฉะนั้นก็ใน หนึ่งถึงสาม เดือนนี้นะลองพิจารณาดูนะคะว่าคุณได้รับข่าวดีหรือว่าได้รับโอกาสอะไรต่างๆเนี่ยหรือโชคลาภต่างๆในในแบบที่คุณไม่ได้ตั้งใจมาก่อนหรือเปล่าคะคุณมีเกณฑ์ที่จะได้นะคะคนที่ผ่านเข้ามาดูคลิปนี้นะ เนี่ยค่ะก็เป็นการให้ความรู้สึกถึงบางพลังงานก็อาจจะมีความรู้สึกถึงคนที่มีคู่แล้วอะค่ะก็มีการที่ให้การช่วยเหลือกันระหว่างคู่ครองนะคะหรือว่าใครที่เพิ่งเริ่มต้นความสัมพันธ์ก็ให้ความรู้สึกถึงการดูแลการดูแลเอาใจใส่กันเป็นอย่างดีนะคะช่วงนี้นะ เนี่ยค่ะให้ความรู้สึกการเริ่มต้นใหม่จริงๆด้วยค่ะไพ่สองใบนี้นะคะความรู้สึกการเริ่มต้นใหม่ช่วงนี้คุณก็อย่างที่บอกอะไม่ได้เครียดอะไรเป็นงานหลักเลยนะคะคุณมีความมั่นใจในตัวตัวเองมากช่วงนี้แล้วก็พร้อมที่จะลุยกับทุกสิ่งทุกอย่างที่ผ่านเข้ามาบนเส้นทางของคุณเลยนะคะคุณมีความมั่นใจมากแล้วก็มีรู้สึกมีความจริงใจกับผู้อื่นนะคะเป็นคนรักใครรักจริงเป็นคนที่เห็นใครลำบากก็อยากจะช่วยเหลือนะคะแล้วก็เป็นคนที่ ทำอะไรทำจริงถ้าคุณพูดจาว่าคุณจะทำอะไรแล้วส่วนมากคุณก็จะ ทำตามที่คุณพูดนะคะเพราะฉะนั้นไพ่เทพพระอาทิตย์เนี่ยเป็นความรู้สึกถึง ถ้าคุณอยู่ในช่วงการทำอะไรตัดสินใจอะไรใหม่ๆเนี่ยค่ะ มันจะเป็นการบ่งบอกถึงไพ่ที่ เป็นเป็นแบบบวกอะค่ะ เป็นทางบวกอะเพราะฉะนั้นช่วงนี้ไม่ว่าคุณจะทำอะไรอยู่นะคะ ก็มีความรู้สึกว่ามันจะประสบความสำเร็จนะ มันเหมือนทุกอย่างมันจะ มาในทางที่คุณต้องการนะคะอืม ขออีกสองใบนะ เนี่ยค่ะ คุณเป็นคนที่เข้าใจชีวิตมองโลกตามความเป็นจริงมากๆเลยนะคะ หรือว่าใครบางคนเนี่ยอาจจะมีประสบการณ์บางอย่างที่ทำให้คุณเนี่ยหันกลับมาฝึกแล้วก็ปฏิบัติ ธรรมมากขึ้นนะเอออาจจะเป็นการปฏิบัติธรรมที่บ้านนะคะ อาจจะเป็น สามีภรรยาหรือเป็นคนรักกันที่แบบเออชวนกันไปทำบุญน่ะชวนกันปฏิบัติธรรมอะไรอย่างเงี้ยค่ะอาจจะมีเหตุการณ์บางอย่างที่เข้ามาเปลี่ยน มุมมองต่างๆในชีวิตของคุณแล้วทำให้คุณเนี่ยมาสนใจในการปฏิบัติธรรมมาสนใจในการใฝ่หาความรู้ทางด้านจิตวิญญาณมากขึ้นนะคะ ขออีกหนึ่งใบนะ เนี่ยค่ะ ช่วงนี้ถ้าคุณออยู่ในสถานการณ์ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการเงินหรือการงานหรือความสัมพันธ์อย่างที่บอกไปแล้วนะคะ ถ้าคุณรู้สึกว่าช่วงนี้ต้องระวังเรื่องการใช้จ่ายหรือว่าการหมุนเงินการใช้จ่ายเงินต่างๆอะไรแบบนี้มันอาจจะมีบ้างนะ อาจจะอยู่ในสถานการณ์ที่ต้องระวังตัวหน่อยช่วงนี้ใครบางคนอาจจะอยู่ในสถานการณ์ของการทำงานหรือสิ่งต่างๆที่คุณต้องเอ่อไม่สามารถปล่อยตัวปล่อยใจไปได้ตามธรรมชาติอะค่ะเอออาจจะต้องใช้ชีวิตอยู่หรือว่าปฏิบัติหน้าที่ด้วยความระมัดระวังนะคะช่วงนี้เนาะไม่ว่าจะเซ็นเอกสารต่างๆการใช้จ่ายการ รายรับรายจ่ายเงินอะไรแบบนี้ก็อาจจะต้องมีการระมัดระวังในการหมุนเงินให้ระมัดระวังมากขึ้นนะคะคุณอาจจะอยู่ในสถานการณ์ที่ไม่ค่อยไว้ใจใครช่วงนี้อืมหรือว่าอยู่ใน สังคมที่แบบมันไว้ใจใครมากไม่ได้อะไรประมาณนี้นะคะก็ให้ความรู้สึกถึงคนที่นะระวังตัวอืมแล้วก็ มุ่งมั่นมากในการทำมาหากินในการสร้างเนื้อสร้างตัวนะคะแต่ตัวคุณเนี่ยมีความมั่นใจแล้วก็มีความพร้อมมาก ที่จะฟันฝ่าอุปสรรคต่างๆไปได้นะคะเพราะว่า ในพื้นดวงทั้งหมดที่เปิดมาทั้งหมดสิบห้าใบเนี่ยไพ่ไม่ดีเนี่ยแทบจะไม่มีเลยนะคะมีอยู่มีอยู่ประมาณสองใบแต่ก็ไม่ใช่ว่าไม่ดีมากอะไรอย่างเงี้ยแค่เป็นส่วนมากจะเตือนเรื่อง อารมณ์นะคะที่อาจจะมีอารมณ์แปรปรวนในช่วงนี้แล้วก็อาจจะอยู่ในสถานการณ์ที่อาจจะไว้ใจใครไม่ได้เออต้องระวังตัวตลอดเวลาหรือว่าเออไปเล่าความลับของตัวเองให้คนนี้ฟังก็ไม่ได้จะไปพูดมากกับคนนี้ก็ไม่ได้เพราะว่ามันอาจจะกลับมาทำร้ายคุณได้อะไรประมาณนี้นะคะหรือว่าตกอยู่ในสถานการณ์ที่อย่างที่บอกต้องจำยอมนะไม่รู้จะไปทางไหนดีเลือกไม่ถูกหาทางออกให้ตัวเองไม่ได้อาจจะรู้สึกหนักใจในช่วงนี้แต่อยากให้ทุกคนเนี่ยที่เข้ามาดูคลิปนี้ค่ะปฏิบัติสิ่งต่างๆตามความเป็นจริงนะคะถ้าคุณ ใช้ชีวิตแล้วก็หาทางออกให้กับปัญหาเนี่ยตามหลักศีลธรรมแล้วเนี่ยส่วนมากแล้วผลลัพธ์นะคะหรือทางออกมันก็จะเป็นสิ่งดีๆเข้ามาหาคุณอยู่แล้วนะอย่างน้อยมันก็ไม่สะท้อนกลับหาคุณนะแต่ถ้าคุณทำในสิ่งที่ไม่ดีอย่างเงี้ยค่ะ ผลของการตอบรับเนี่ยมันก็จะไม่ดีเช่นกันนะคะมันก็จะสะท้อนกลับมาหาคุณคุณเช่นกันนะคะแต่ว่าคุณเป็นคนที่มีจิตใจดีมีจิตใจเมตตาอยู่แล้วนะคะแล้วช่วงนี้ก็อาจจะมีโอกาสได้รับข่าวดีต่างๆหรือว่ามีโชคเข้ามาหาคุณแบบไม่ทันตั้งตัวนะคะเพราะฉะนั้นก็มีทั้งสิ่งที่เตือนแล้วก็สิ่งที่ดีๆกำลังรอคุณอยู่นะคะเพราะฉะนั้นรอยยิ้มของคุณเนี่ยจากการทำมาหากินจากการสร้างเนื้อสร้างตัวจากการทำทุกสิ่งทุกอย่างเพื่อที่จะมีชีวิตที่ดีขึ้นเนี่ยขึ้นเนี่ยก็จะนำความสุขสมหวังใดมาให้คุณก็คือคุณจะมีข่าวดีเข้ามาหาเร็วๆนี้นะคะไม่ว่าจะเป็นโชคลาภโอกาสหรือว่าข่าวสารต่างๆแบบนี้มันจะมีมานะคะแล้วก็จะมีการสังสรรค์มีมีเรื่องดีๆเข้ามาในไม่ช้านี้แน่นอนค่ะก็คนวันศุกร์ก็ให้พลังงานที่ดีนะแต่ส่วนมากอย่างเงี้ย ทุกคนนะคะมันก็จะมีบ้างแหละเรื่องอารมณ์อ่ะเออเพราะฉะนั้นก็มันไม่ใช่เรื่องเลวร้ายอะไรนะคะเราแค่รู้ว่าตอนนี้อารมณ์ของเราเป็นแบบไหนพอเรารู้ตัวแล้วเราก็รีบวางอารมณ์นั้นซะก่อนที่มันจะปะทุไปนะคะเกิดการทะเลาะกับคนรอบข้างหรือว่าเอ่อทำเรื่องเล็กให้มันเป็นเรื่องใหญ่นะคะก็อยากให้ระวังตรงนี้นะโอเคค่ะอขอดูไพ่ message จาก Universe นะคะขอสักสามใบนะว่า Universe เนี่ยมีอะไรอยากจะแนะนำบ้างคะไพ่ Universe Message from Universe นะสำหรับคนวันศุกร์ที่ผ่านเข้ามาดูคลิปในวันนี้ค่ะ I need you to get excited again. I need you to remember you are not in this thing alone. I am working on your challenge. I have already assigned angel to you. So let go and um, the stress and just trust me. I have got a pretty incredible ending in store. In fact, that is why you need to get excited again, because the happy ending I have got coming is going to rock your world. อืมเป็น message ที่ดีมากๆเลยค่ะ เพราะฉะนั้นไพ่ message จาก Universe ก็มาบอกคุณนะคะว่าให้คุณเนี่ยเตรียมตัวเตรียมตัวกับเรื่องที่น่าตื่นเต้นอีกครั้งหนึ่งนะคะเนี่ยค่ะมันก็แมทช์กับไพ่ใบนี้ที่บอกว่ามันจะมีสิ่งที่ดีๆเข้ามานะคะสองใบนี้นะแบบมาไม่ทันตั้งตัวเลยอือฮึเพราะฉะนั้น Universe ก็อยากจะบอกคุณว่าให้จำเอาไว้นะคะว่าทุกสิ่งทุกอย่างที่คุณเผชิญอยู่ตอนณตอนนี้คุณไม่ได้เผชิญมันอยู่คนเดียวนะคะ แล้วก็ Universe เนี่ยเขาก็ทำงานร่วมกับคุณอยู่นะ เพราะว่า You อะได้คุณเนี่ยได้ผ่านการทดสอบจาก Universe มาแล้วนะคะ แล้ว Universe เนี่ยเขาก็ส่ง อ่า Angel มาปกป้องคุณแล้วด้วยนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าคุณมีความรู้สึกว่าคุณเครียดนะคะ ตึงเครียดในช่วงนี้ก็อยากให้คุณปลดปล่อยความเครียดนี้ไปนะคะ แล้วก็เชื่อในความดี เชื่อใน Universe นะคะ แล้วก็เชื่อในผลงาน เชื่อในการกระทำของคุณ ว่าคุณเนี่ยตอนจบสุดท้ายแล้วเนี่ยสิ่งดีๆมันจะเกิดขึ้นกับคุณแน่นอนค่ะ เพราะฉะนั้น Universe ของคุณก็ส่งข้อความมาบอกคุณว่าให้คุณเตรียมตัวรอเรื่องต่างๆเข้ามาหาคุณที่เป็นเรื่องดีๆได้เลยนะคะ เพราะว่าตอนจบแล้วเนี่ยมันจะเป็นตอนจบที่ Happy Ending สำหรับคุณสำหรับคุณเลยค่ะ แล้วก็จะเป็นสิ่งที่คุณไม่คาดคิดมาก่อนด้วยนะคะ ก็แมทช์กับไพ่เลยนะ เนี่ยสองสามใบนี้ว่ารอยยิ้มของคุณเนี่ยก็จะนำโชคลาภเข้ามาหาคุณแบบไม่ทันตั้งตัวเลยค่ะ แล้วก็จะมีข่าวดีมาหาคุณแน่นอน ขอแค่คุณเปิดหูเปิดตา แล้วก็ตั้งใจนะคะ รอดูซิว่าภายใน หนึ่งถึงสาม เดือนนี้มันจะมีอะไรเกิดขึ้นกับคุณบ้างกับคุณบ้างนะ ขออีกหนึ่งใบนะคะ This stressful situation is almost coming to an end. We are sending positive energy, financial help, miracle and life-changing blessing your way. Universe บอกว่านะคะสถานการณ์ที่มันทำให้คุณรู้สึกอึดอัดแล้วก็ตึงเครียดเนี่ยมันเกือบจะจบแล้วนะคะ เพราะฉะนั้น Universe เนี่ยเขาก็ได้ส่งพลังงานที่ดีๆนะคะ แล้วก็มีการช่วยเหลือทางด้านการเงิน แล้วก็มีเรื่องอัศจรรย์มหัศจรรย์ต่างๆ ที่จะเข้ามาเปลี่ยนชีวิตคุณ มันกำลังเดินทางมาหาคุณนะคะ อืม ตายแล้ว ตื่นเต้นแทนเลยนะคะเนี่ย โอเคค่ะ แล้วก็ใบนี้นะคะ Just because something is not happening right now doesn't mean that um, doesn't mean that it will never happen. Divine timing is at play. Be patient and trust in process. เพราะฉะนั้น Universe ก็บอกคุณว่าบางสิ่งบางอย่างที่คุณไม่เห็นว่ามันเกิดขึ้นณตอนนี้ มันไม่ได้หมายความว่ามันจะไม่เกิดขึ้นนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ย Universe เขาก็มีเวลาที่เขาได้กำหนดเอาไว้แล้วนะ อยากให้คุณเนี่ยอดทนไว้นะคะ แล้วก็เชื่อใน process ว่าทุกสิ่งทุกอย่างมันจะ work out นะคะ for your own interest หมายถึงว่ามันจะ work out อ่ะเพื่อสิ่งที่ดีที่สุดให้กับคุณอ่ะอืมเพราะฉะนั้นถ้าคุณรู้สึกว่าคุณรอไม่ได้ อยากจะบอกว่าให้อดทนอีกนิดนึงนะคะ สิ่งดีๆมันกำลังจะเกิดขึ้นกับคุณแล้วนะ โอเคค่ะ ขอดูอีก อีกนะคะว่าแล้วช่วงที่คุณรอเนี่ย ช่วงเนี้ยที่ที่คุณมีความรู้สึกไม่สบายใจหรือมีความตึงเครียด หรือว่าอยู่ในสถานการณ์ที่แบบกลืนไม่เข้าคายไม่ออกเนี่ย มันมีอะไรบ้างที่คุณสามารถทำได้คะ คุณจะต้องดูแลตัวเองแบบไหนบ้างมาดูกันนะคะ พี่ไพ่มีคำแนะนำอะไรเพิ่มเติมไหม อืม pressure นะคะ อยากให้คุณเนี่ยวางใจเลยค่ะ แล้วก็ทำตัวให้สบายๆนะคะ ปล่อยวางบางสิ่งบางอย่างที่ อ่า มันไม่ได้มีประโยชน์กับคุณนะคะ ถ้าเป็นความคิดความตึงเครียดหรือว่า อ่า การคิดซ้ำไปซ้ำมาอะไรแบบนี้ค่ะ กับเหตุการณ์บางอย่างเนี่ยอยากให้คุณปล่อยวางนะคะ แล้วก็เชื่อ เชื่อในกระบวนการทุกอย่างว่ามันมี timing มันมีเวลาของมันค่ะ ทุกสิ่งทุกอย่าง เพราะฉะนั้นอยากให้คุณเนี่ยนะคะ ใครบางคนมีเวลาอย่างที่บอกอะอยากให้นั่งสมาธินะ หรือว่าการฝึกจักระนะคะ เอ่อ การเข้าใจการรักตัวเองนะ ในช่วงระหว่างนี้ถ้าคุณอย่างที่บอกอะมีอะไรทำให้คุณไม่สบายใจ การที่เรายิ่งเครียดไปมันก็ไม่ได้ช่วยให้อะไรดีขึ้นนะคะ เพราะฉะนั้นเรามาผ่อนคลายความเครียดกันด้วยการนั่งสมาธิหรือว่าทำจิตใจให้ผ่อนคลาย หรือบางคนเนี่ยอาจจะแค่นอนหลับตาบนเตียงเงียบๆอะค่ะ คุณอาจจะฟังเสียงฝน เสียงนก หรือว่าเปิด YouTube เกี่ยวกับเสียงอะไรก็ได้ที่ทำให้คุณรู้สึกผ่อนคลาย หรือว่าดนตรี หรือว่าเสียงสวดมนต์ต่างๆก็ได้นะคะ แล้วก็หันกลับมารักตัวเองอะ เอามือวางไว้บนหน้าอกของคุณนะคะ บนหน้าท้องของคุณ แล้วก็ทำสมาธิเงียบๆค่ะ เพราะว่า อ่า ยิ่งเวลาเราเครียดเนี่ย เราคิดมากไป คิดมากไป มันก็จะยิ่งเพิ่มความเครียด ความตึงเครียดให้เราอะนะคะ แล้วมันก็ไม่ได้เปลี่ยนสถานการณ์รอบด้านข้างนอกด้วย เพราะฉะนั้นแทนที่เราจะเอาเวลาไป เอ่อ ตึงเครียด หรือว่าไป ไปสร้าง เอิ่ม ความรู้สึกแย่ๆให้กับตัวเองเนี่ย เราก็หันกลับมาอยู่กับตัวเอง แล้วก็สร้างความมั่นใจให้กับตัวเองดีกว่านะคะ อืม Take a walk ค่ะ ถ้าคุณไม่เคยเดิน ถ้าคุณไม่เคยเดินเลยอยากหาโอกาสให้เดินนะคะ ถ้าคุณอยู่ในอยู่ต่างจังหวัดก็ดีไปนะ เพราะที่ต่างจังหวัดมันก็มีที่เดินเยอะแยะนะคะ ที่เป็นธรรมชาติ หรือบางคนถ้าอยู่ในเมืองเนี่ยก็หาที่สาธารณะนะคะ หรือว่าออกไปเดินข้างนอกก็ได้นะ อืม หาที่ขับรถออกไปนอกเมืองอะไรแบบนี้ก็ได้ค่ะ เพื่อเดินสักหน่อยนะคะ เพราะการเดินเนี่ยเป็นการผ่อนคลายที่ดีมากๆเลยนะคะ เป็น เอ่อ เดินทำได้ทุกเพศทุกวัยเลยนะ ผู้ใหญ่ก็ทำได้ เด็กก็ทำได้นะคะ ทุกเพศทุกวัย แล้วก็เป็นการออกกำลังกาย เป็นการฝึกสติที่ดีชนิดหนึ่งเลยนะคะ แล้วก็ไม่เสียเงินด้วยนะ ถ้าใครไม่มีที่เลยก็อาจจะเดินบนเทรดมิลไปจิมก็ได้อะไรแบบนี้นะคะ แต่การที่เราเดินออกข้างนอกเนี่ยมันจะดีกว่า เพราะว่าเราได้ใกล้ชิดกับธรรมชาตินะคะ เราได้เห็นสีเขียว เราได้เห็นสีฟ้า เราได้ฟังเสียงนกร้อง เราได้สัมผัสถึงลมที่พัดมาแตะใบหน้าของเรา แตะแขนเราอะไรแบบนี้ค่ะ มันทำให้เรารู้สึกว่า เอ่อ ธรรมชาติเนี่ยเขาสามารถแบ่งเบาความตึงเครียดของเราออกไปได้นะคะ เพราะว่า เพราะฉะนั้นสีเขียวจากใบไม้อะค่ะ มันจะช่วยให้สมองของเราผ่อนคลาย แล้วก็สีฟ้าของท้องฟ้าเนี่ยค่ะ หรือว่าแม้แต่เสียงนกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันก็ ทำให้เราผ่อนคลาย มันเป็นธรรมชาติบำบัดชนิดหนึ่งเลยนะคะ ไพ่ตกกระจัดกระจายเลยวันนี้ <laughs> โอเคค่ะ ขออีกใบหนึ่งซิดูซิว่าอะไรนะคะ อืม อันนี้ สิบแปด บวกเลยนะ <laughs> เพราะฉะนั้น อืม นี่นะคะ ดูนะ อืม สี่สิบสี่ นะคะ ช่วงนี้นะ อาจจะช่วยให้คุณผ่อนคลายมากขึ้นก็ได้นะคะ <laughs> ให้เพื่อนๆอ่านเอาเองนะ <laughs> กิจกรรมในร่มอะไรแบบนี้ค่ะ อืม ก็อาจจะทำให้คุณผ่อนคลายนะคะ หรือว่า หาวิธีอื่นก็ได้ค่ะ ที่มันแมทช์กับตัวเราอะนะ อืม ขออีกสองใบนะคะ เนี่ย connect with your เนี่ย ancestor นะคะ ก็อยากให้คุณเนี่ย connect กับตัวเองอะหมายถึงทุกอย่างอะค่ะ เออ connect กับตาที่สามของคุณ connect กับตัวตนภายในของคุณ connect กับ higher self ของคุณอะไรแบบนี้ค่ะ ก็คือการนั่งสมาธิดีๆนี่แหละ มันไม่จำเป็นต้องทำให้มันยุ่งยากอะไรนะคะ แค่เรากำหนดรู้ลมหายใจของเราเองนะ กำหนดพุทโธก็ได้ กำหนด อะไรก็ได้ค่ะ ที่คุณถนัดนะเป๊กก็พยายามคิดคำอยู่นะคะ แต่ส่วนตัวแล้วก็ใช้พุทโธนะ เพราะว่าง่ายดีแล้วก็สั้นๆนะคะ แต่ว่าคุณจะทำอะไรก็ได้ที่มันตรงจริตกับคุณนะคะ ที่มันสามารถให้คุณเนี่ยโฟกัสอยู่กับตัวเอง อยู่กับความสุขสงบภายในของคุณได้นะคะ ถือเป็นสิ่งที่ดีทั้งนั้นนะ อืม หรือว่าใครบางคนที่รู้สึกเหนื่อยๆ ช่วงนี้ก็สามารถไปหาคุณหมอ check up สุขภาพได้นะคะ หรือว่าบางทีเราเนี่ยทำงานหนักเนาะ แล้วไม่มีเวลาดูแลสุขภาพเลย การที่หาเวลาไปดูแลสุขภาพ ไปตรวจสุขภาพประจำปีอะไรแบบนี้ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่สำคัญแล้วก็เป็นเรื่องที่ดีมากๆเลยนะคะ ก็ถือว่าเป็นการดูแลตัวเองที่สามารถสแกนสิ่งต่างๆที่จะเกิดขึ้นกับเราได้ในในในระยะต้นๆเลยทีเดียวนะคะ เพราะฉะนั้นการตรวจสุขภาพประจำปีตรวจสุขภาพประจำปีเนี่ยเป็นสิ่งที่สำคัญเนาะ ถ้าใครยังไม่เคยตรวจก็แนะนำนะคะ เพราะว่าตรวจเลือดตรวจสุขภาพพื้นฐานอย่างเงี้ยค่ะ ตรวจความดันตรวจเบาหวานตรวจอะไรอย่างนี้มันเป็นอะไรที่สามารถช่วยให้เรารู้ว่าเราจะใช้ชีวิตหรือว่าการรับประทานอาหารของเราหรือว่าการพักผ่อนของเราอะค่ะเราจะเปลี่ยนไปมากน้อยแค่ไหนมันสามารถช่วยช่วยเคลียร์ตรงนี้ได้จริงๆนะคะ เพราะฉะนั้นก็มันเป็นการดูแลตัวเองที่สำคัญชนิดหนึ่งเลยนะคะ ก็คนที่เกิดวันศุกร์ที่เข้ามาดูคลิปนี้นะคะ รอยยิ้มของคุณก็จะนำโอกาสแล้วก็จะนำ เขาเรียกอะไรคะ ข่าวดีอ่ะ อืม มาหาคุณแบบคุณไม่ได้ตั้งตัวเลยทีเดียวนะคะ ไม่ว่าจะเป็นโอกาสทางการงาน หรือว่าโอกาสทางการเงินนะคะ หรือใครบางคนที่มีความรักดีๆอยู่แล้ว ตอนนี้ก็ดีใจด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้าคุณอย่างที่บอกอยู่ในสถานการณ์ที่กลืนไม่เข้าคายไม่ออก หรือว่ารู้สึกไว้ใจใครไม่ได้ในช่วงนี้ ก็อยากให้ อืม มีเหตุผลกับทุกๆเรื่องนะคะ มองทุกอย่างอย่างที่มันควรจะเป็นนะ คือระแวง ระ ระแวงได้ระวังได้ แต่ก็อย่าให้มันทำให้เรา โอ้โห แบบกลัวทุกสิ่ง กลัวทุกคน หาความสุขไม่ได้อะไรแบบนี้ อันนี้ก็อาจจะเยอะไปนิดนึงนะคะ เพราะฉะนั้นก็มีสติกับทุกเรื่องค่ะ แล้วก็พยายาม balance ทุกอย่าง เท่าที่คุณสามารถทำได้นะ หาเวลาออกไปเดิน ไปดูแลสุขภาพ ไปตรวจสุขภาพบ้าง ไปอะไรบ้าง นั่งสมาธิ พาตัวเองออกไปอยู่กับธรรมชาติบ้าง อย่างนี้ก็จะช่วยให้คลายเครียดได้มากขึ้นนะคะ ก็โอเคค่ะ คนที่เกิดวันศุกร์นะคะ ก็ขอให้คุณเนี่ยมีโอกาสแล้วก็มีข่าวดี ไม่ว่าข่าวดีอะไรที่จะเข้ามาเนี่ย ก็ขอดีใจด้วยล่วงหน้านะคะ ถ้าคุณนำถ้าคุณคิดว่า เอ๊ะ ทำไมทำไปแล้วมันไม่เห็นทางดีขึ้นเลย มันไม่มีคำตอบเลย ช่วงนี้ก็อย่างที่บอกไพ่อยู่ Message from the Universe ก็บอกแล้วนะคะว่า ไม่ ไม่ใช่ว่าคุณไม่เห็นผลลัพธ์แล้วมันไม่ได้หมายความว่าสิ่งดีๆมันจะไม่เกิดขึ้นนะคะ เพราะฉะนั้นก็อยากให้กำลังใจแล้วก็อยากให้อดทนนะคะ รอสิ่งดีๆที่จะเข้ามาในไม่ช้า หนึ่งถึงสาม เดือนนี้นะคะ โอเคค่ะ ก่อนจากกันไปก็ถ้าเพื่อนๆเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ <coughs> สามารถให้กำลังใจหรือว่าสร้างแรงบันดาลใจให้คุณได้ก็ฝากกดไลค์ Subscribe แล้วก็แชร์ให้ด้วยนะคะ มันก็จะมีผลกับกับช่องนะคะ แล้วก็จะเป็นกำลังใจในการทำคลิปดีๆต่อไปด้วยค่ะ วันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ ดีใจที่ได้อ่านไพ่คนที่ผ่านเข้ามาดูนะคะ บ๊ายบายค่ะ